กองกำลังผาเมืองแถลงผลการกวาดล้าง สาม เดือน ย้ำเจ้าหน้าที่คุมเข้มเฝ้าระวังเครือข่ายยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง ยกระดับสหกรณ์ให้มีเกณฑ์ดีเด่นระดับชาติในอนาคต กระทรวงการคลังพร้อมจำหน่ายพันธบัตรพิเศษรุ่นสุขกันเธอเราพร้อมสิทธิประโยชน์มากมาย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อนะคะ ในข่าวท้องถิ่นค่ะ วันนี้พบกันในวันอังคารที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะ กองกำลังผาเมืองก็ได้แถลงถึงผลการปฏิบัติงานในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาค่ะ ที่ห้องประชุมทองจัตุกองกำลังผาเมืองอำเภอเมืองเชียงใหม่
ผลงานที่เราออกมานั้นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
พันเอกกสิดิษฐ์หลักกรด
ในการปฏิบัติงานของเรานั้น
รองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองพร้อมฝ่ายเสนาธิการ
เราก็ได้มุ่งเน้น ไปสู่ทำอย่างไรที่เรา
ร่วมกันแถลงข่าวผลการปฏิบัติงาน
จะสามารถสกัด
ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง
รอบสามเดือนของกองกำลังผาเมือง
พันเอกวิชิตชัยวงศ์สัง
ในห้วงเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
รองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสอง
ในสี่ ภารกิจหลักได้แก่
มั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสอง
การป้องกันแนวชายแดน การสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดน
พันเอกวัชรพงษ์แก้วแจ้ง เสนาธิการกองกำลังผาเมือง
การป้องกันสกัดกั้นแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย และการรักษาความมั่นคง กองกำลังผาเมืองปฏิบัติภารกิจป้องกันชายแดนไทยเมียนมาและไทยลาว เพื่อป้องกันและยับยั้งการรุกล้ำอธิปไตย จากกองกำลังติดอาวุธต่างชาติ และสถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนที่มีพื้นที่ปฏิบัติการใน ยี่สิบสี่ อำเภอชายแดนของ หก จังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่เชียงราย
นาวาเอกภานุรัตน
พะเยา
นันทวาปี
น่านอุตรดิตถ์และพิษณุโลก
ผู้บังคับหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตาม
รวมความยาวตามแนวชายแดนทั้งหมดเก้าร้อยสามสิบสาม
เรารับผิดชอบพื้นที่
กิโลเมตร
จำนวนที่สี่อำเภอชายแดน
ตั้งฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดฐาน
นะครับของหกจังหวัด คือเชียงใหม่เชียงราย
ซึ่งผลการปฏิบัติภารกิจตลอดสามเดือน
ผมพูดจบแล้วนี่ก็จะเป็นการ ทุกแขนงทุกท่านนะครับ
ด้วยการลาดตระเวนพิสูจน์ทราบจำนวนสี่ร้อยเก้าสิบหกครั้ง
ที่ให้ความร่วมมือ มาร่วม
การซุ่มโจมตีจำนวน สี่สิบหก ครั้ง การตั้งจุดตรวจจุดสกัดกั้นชั่วคราวจำนวน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง และการปิดล้อมตรวจค้นจำนวนเจ็ดสิบแปดครั้ง
ผู้บังคับหน่วยของกองกำลังผาเมืองและกองบัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสามส่วนแยกสอง
ในส่วนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดตามแนวชายแดน
มีรายชื่อดังนี้ครับ
ใช้กำลังจากฐานปฏิบัติการตามแนวชายแดนรับผิดชอบในทางกว้าง และจัดตั้งฐานปฏิบัติการจำนวน ยี่สิบสี่ ฐาน จุดตรวจจุดสกัดกั้นจำนวน แปดสิบห้า จุด สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน ตรวจยึดยาเสพติดจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบหก เม็ด
พันเอกประพัฒน์พบสุวรรณ
ยาไอซ์จำนวนสี่สิบสี่กิโลกรัมเฮโรอีนจำนวนสี่ร้อยแปดสิบห้ากรัมและฝิ่นจำนวนสี่ร้อยยี่สิบสี่
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สอง พันเอกจิรวัฒน์นาครัตน์
กรัมค่ะ
ผู้บังคับหน่
สำหรับการสกัดกั้นผู้หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายสามารถจับกุมได้จำนวน
ก่อนที่จะมีการแถลงผลงาน
หนึ่งร้อยแปดสิบแปดราย
ก็จะเป็นระบบมัลติมีเดีย
แยกเป็นชาวพม่าจำนวนหกสิบสอง
ประมาณ สิบเจ็ดนาทีนะครับ
ราย
หลังจากนั้นก็จะเป็นการตอบข้อซักถามของสื่อมวลชน
ชาวลาวสี่รายชาวเกาหลีเหนือห้าสิบสอง ราย
แล้วก็หารือ
ส่วนการป้องกันการทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะ จับกุมไม้ท่อนจำนวน สองร้อยเก้าท่อน
พบปะพูดคุยกัน
ไม้แปรรูปจำนวนสามร้อยเจ็ดสิบแผ่น
ก็ขอให้ใช้เวทีนี้
และตรวจยึดพื้นที่ถูกบุกรุกจำนวนยี่สิบสองไร่เศษค่ะ
ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ขอให้เป็นกันเอง
ดำเนินการปลูกป่าในพื้นที่จังหวัดน่าน
นะก็คงไม่มีพิธีการอะไร
สร้างฝายในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวนห้าสิบเอ็ดฝาย
ก็อยากจะให้ สื่อมวลชนทุกท่านรวมทั้ง
พร้อมให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยหนาว
ผู้บังคับหน่วย นายทหารที่นั่งอยู่
ด้วยการจัดหาผ้าห่มจำนวนหนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบเจ็ด
ตรงหน้าท่านนะครับ
การพัฒนาสัมพันธ์อย่างไม่เป็นทางการ
ผืน และเครื่องนุ่มห่มกันหนาวจำนวนห้าพันสามร้อยห้าสิบห้าชุดค่ะ
ตามฐานปฏิบัติการจำนวน สามครั้ง
ในช่วงหลังเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะสังเกตได้ว่าสถานการณ์ยาเสพติดเบาบางลงไป
แผนงานด้านสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมาย
แต่อย่างไรก็ตามจากการที่ประเทศไทยยังคงมีความต้องการยาเสพติดสูงอยู่
กองกำลังผาเมือง ใช้กำลังจัดฐานปฏิบัติการตาม
ผู้ค้าหรือเครือข่ายอาจใช้ห้วงเวลานี้ในการขนย้ายเพราะเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ได้ลดกำลังตามจุดตรวจลง
ต่อไปขอเชิญรับชมมัลติมีเดียเรื่องนำเสนอผลปฏิบัติในรอบสามเดือนครับ
เนื่องจากการอ่อนล้าหลังจากปฏิบัติงานในห้วงเวลาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เจ็ดสิบแปดครั้ง
จึงสั่งให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มข้นในการตั้งจุดสกัดกั้นยาเสพติดด้วยค่ะ
จัดทำและพัฒนาแผนเผชิญเหตุในพื้นที่ที่ล่อแหลมต่อการรุกละเมิดธิปไตยจำนวน สิบเอ็ด พื้นที่ รวมทั้งให้มีการฝึกซักซ้อมแผนเป็นประจำ เพื่อให้เกิดความเข้าใจ สามารถปฏิบัติได้เป็น
ค่ะและนี่ก็คือผลการปฏิบัติงานนะคะใน สี่ ภารกิจหลักในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาของกองกำลังผาเมืองค่ะ ข่าวต่อไปนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะสหกรณ์เชียงใหม่นะคะก็ได้จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง ซึ่งครั้งนี้ก็จัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ ที่ห้องประชุมราชาวดีโรงแรมคุ้มภูคำสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายบุญมีจันทรวงศ์เลขาธิการประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ อดีตอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์เป็นประธานเปิดการประชุม พร้อมเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษในช่วงเช้าค่ะ ด้วยกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้อนุมัติแผนปฏิบัติงานประจำงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อดำเนินการส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็ง กิจกรรมประกอบด้วยการส่งเสริมให้สหกรณ์อยู่ในระดับเกณฑ์ดีเด่นแห่งชาติ การส่งเสริมให้สหกรณ์มีการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล และมีการควบคุมภายในระดับดี การส่งเสริมให้สหกรณ์มีระดับการมีส่วนร่วมของสมาชิกในการดำเนินธุรกิจ และส่งเสริมให้สหกรณ์สามารถแก้ไขปัญหาการขาดทุนในการดำเนินธุรกิจได้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้จัดทำโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการและศึกษาดูงานเสริมสร้างองค์ความรู้เพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งขึ้นเพื่อเสริมสร้างความรู้ในการบริหารจัดการสหกรณ์ยกระดับการจัดชั้นมาตรฐานสหกรณ์และเปิดโลกทัศน์ให้แก่สหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยมีการจัดกิจกรรมเพื่อนำไปสู่ความเข้มแข็งและสามารถเข้าสู่เกณฑ์ดีเด่นระดับชาติในอนาคต สอง ครั้งด้วยกันค่ะ ประกอบด้วยการจัดประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างองค์ความรู้ เพื่อส่งเสริมสหกรณ์สู่ความเข้มแข็งในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะและครั้งที่สองคือการศึกษาดูงานเสริมสร้างองค์ความรู้ซึ่งก็จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มกราคมนี้ณสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติในเขตภาคเหนือค่ะ
โลภ ดอกเบี้ยร้อยละห้า ดอกเบี้ยร้อย
ค่ะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมการมีส่วนร่วมนะคะของสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตัวแทนจากธกส.สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้แถลงข่าวถึงการจำหน่ายพันธบัตรรุ่นพิเศษนะคะรุ่นสุขกันเธอเราของกระทรวงการคลังพร้อมพูดถึงสิทธิประโยชน์มากมายนะคะสำหรับผู้ที่สนใจด้วยค่ะ วันนี้เวลา สิบนาฬิกานายประถมทันใจผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์โดยได้ร่วมแถลงข่าวถึงการจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นพิเศษรุ่นสุขกันเธอเราของกระทรวงการคลังในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุม สี่ ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ สืบเนื่องจากกระทรวงการคลังมีนโยบายในการส่งเสริมการออมของภาคประชาชนจึงได้มีการออกพันธบัตรออมทรัพย์วงเงิน หนึ่งแสนล้านบาทที่กระทรวงการคลังเป็นผู้ค้ำประกันเพื่อให้เป็นการกระจายการเข้าถึงพันธบัตรออมทรัพย์ได้อย่างทั่วถึงทางกระทรวงการคลังจึงได้กำหนดวงเงินซื้อสูงสุดอยู่ที่ สองล้านบาทค่ะ ผู้ออมจะได้รับความมั่นคงสูงสุดในการออมนะคะได้โอกาสในการเข้าถึงการออมและได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศโดยรัฐบาลใช้เงินลงทุนเพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศและปรับโครงสร้างหนี้ในส่วนที่รัฐบาลรับภาระรวมถึงเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เป็นเจ้าหนี้ของรัฐบาลธนบัตรดังกล่าวมีการออกจำหน่ายรอบแรกตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาค่ะไปจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับผู้ที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธนาคารแห่งประเทศไทยและสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะกระทรวงการคลังค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามธนาคารที่เราได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับระยะเวลาในการจำหน่ายก็ไปจนถึงวันที่ สิบแปด มกราคมนี้ค่ะข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะไปรับชมข่าวสารในพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดเราบ้างนะคะนั่นก็คือจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะปิดฉากลงอย่างสวยงามนะคะสำหรับงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันสิบสี่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย สองพันสิบสี่ จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในช่วงคาบเกี่ยวปลายปีไปจนถึงต้นปีใหม่ ปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณสวนไม้งามริมกก ใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวง ภายในงานพบกับความสวยงามของดอกไม้นานาชนิด เช่นกล้วยไม้ ทิวลิป ลิลลี่ ชื่นชมวัฒนธรรมชนเผ่าสีสันแห่งเชียงราย สักการะพระบรมสารีริกธาตุจากประเทศภูฏาน ขอพรปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต รวมไปถึงตื่นตากับขบวนบุพชาติทางน้ำนะคะ ซึ่งก็มีแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่พลาดสำหรับการจัดงานในครั้งที่ผ่านมาก็ต้องรอปีนี้นะคะ ประมาณปลายปีในช่วงเดือนธันวาก็จะจัดขึ้นอีกครั้งที่บริเวณสวนไม้งามริมกกใกล้สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือประเด็นข่าวสารที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในรอบวันนี้นะคะคุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามข่าวสารได้เป็นประจำทุกวันค่ะผ่านทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี Cable ที วี เชียงใหม่ช่องเก้าแห่งนี้นะคะและหากพลาดการติดตามรับชมสามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แอล ซี เชียงใหม่ได้เช่นเดียวกันค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ